นี่คือดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ สนุกสนานการทำงานนะคะมีอิสระ นะคะวาสนามีไหมมีนะคะ วาสนาคือตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่มีทุกข์ร้อนนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้คืออยากมีอิสระอยากมีอิสระภาพอยากใช้ชีวิตแบบเงียบเรียบง่าย ไม่เครียดการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงรอคอยค่ะ รอคอยเงินค่ะรอการตอบกลับหรือว่าไปทำสัญญาที่จะกู้เงินยืมเงินหรือว่าการ รอคอย สิ่งที่จะได้รอรับคำตอบและเชื่อว่า จะได้คำตอบเร็วๆนี้นะคะคือการรอคอยจากทรัพย์นะคะเพื่อน ของคุณช่วงนี้น่าจะมีเรื่องผิดใจกันนะคะผิดใจผิดเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจผิดกัน มีการ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจมีความพูดผิดหูกันได้กระทบกระทั่งกันได้เกี่ยวกับมิตรสหายช่วงนี้ระวังความรู้สึกกันนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณพูดสิ่งใดไปเนี่ยมันอ่อนไหวกับความรู้สึกกับตรงข้ามหมดเลยเพื่อนฝูงรอบข้างหรือว่าการแบบ เอาไปพูดต่อได้พูดต่อแล้วเสียหายมีให้เกิดนะคะเกี่ยวกับเพื่อนฝูงให้ระวังนะคะญาติมิตรนี่หมายถึงคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างของคุณรอบข้างญาติมิตรหรือว่าสหาย มีกระทำอะไรลับหลังคุณอยู่ ลับหลังหมายถึงว่าทำสิ่งที่ไม่บอกแอบกระทำไม่บอกคุณ แอบทำหรือว่าซุบซิบกันภายในแต่ไม่บอกคุณอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหรือ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นตัวบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแต่มีสิ่งที่ทำอะไรลับหลังคุณอยู่นะคะบริวารศัตรูใครมีศัตรูตอนนี้คุณได้รับความเป็นธรรมถ้าคุณเป็นคนที่มีศัตรูเยอะรู้สึกว่าโดนทำร้ายไปหมดโดนทำ นู่นก็ทำเนี่ยคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะศัตรูถ้าคุณกำลังเป็นคดีความก็มีเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวคุณได้คุณจะไม่ถูกเอาเปรียบคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะโอเคมาต่อที่ คู่ครอง คู่ครองถือว่าไพ่ดีนะคะไพ่สวยคู่ครองหมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ที่ดีการได้เจอเนื้อคู่หรือว่าเจอ คนที่ใช่ เกิดมาเพื่อกันและกันเนี่ยคือเจอและได้รับก็เรียกว่าได้รับคำตอบว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดหรือว่าการสานสัมพันธ์ที่ดีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีถ้าคนที่เลิกลากันก็อาจมีการกลับมาแล้วว่ากันดีคือดีเกิดขึ้นการเกิดเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นกับคนใหม่ก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าฟ้าเปิดฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะ คู่ครองโรคภัยถ้าเป็นโรคภัยของคุณตอนนี้คือ สบายไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะคืออาจจะเจ็บปวดแล้วฟื้นแล้ว เดินดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอาจจะเกิดป่วยมาแล้วแล้วก็หายแล้วพักฟื้นแล้วเริ่มใช้ชีวิตปกติได้นะคะไม่มีอะไรเป็นห่วงความสุขของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคือการได้รับคำตอบได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระภาพหรือว่าการได้รับคำตอบหรือว่าการได้แบบ โอ้โปร่งโล่งสบายหลุดสักที รู้สึกหมดเวรหมดกรรมสักทีหรืออะไรเงี้ยคือเนี่ยความสุขของคุณคือการได้หลุดพ้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะคะเริ่มทีละอย่างนี่คือวันอาทิตย์นะคะโดยรวมนะวันอาทิตย์ ตอนช่วงนี้คือความสุขของคุณการได้รับการคำตอบหรือปลดปล่อยสิ่งที่คุณรอคอยคุณได้รับคำตอบและค้างคามานานแล้วสงสัยมานานว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไหม จะเป็นยังไงคุณได้รับคำตอบปั๊บคุณก็จะสบายใจเป็นเรื่องร้ายหรือไม่ร้ายคือคุณรู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นรู้สึกว่าโอ้โปร่งโล่งสบายมีความสุขนะคะ ส่วนเรื่องการงานของคุณช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไร ตกที่นั่งที่ว่าต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง ต้องรับผิดชอบคนรอบข้างจริงค่ะหลุดโล่งดีเจอเพื่อน หักหลังแม่นค่ะนะขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำมานะก็คือใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่เนาะโอเคมาต่อ ตอนนี้คือ การงานของคุณช่วงนี้คือต้องรับผิดชอบคนรอบข้างงานของคุณก็ยังทำไม่เสร็จแต่ก็หวังดีกับผู้อื่นมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ ละของตัวเองไปช่วยคนอื่น งานตัวเองก็ยุ่งเขาเรียกว่าอะไรช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนร่วมงานเพื่อนกำลังผิดใจกันเลยค่ะ <laughs> ค่ะงั้นค่อยๆคุยกันนะคะ การงานนะคือปัญหาความวุ่นวายของคุณยังมาอยู่เขาเรียกว่าอะไรแก้ปัญหาไม่จบ แก้หนึ่งอย่างอย่างที่สองมาแก้อย่างที่สองอย่างที่สามมาแก้อย่างที่สามอย่างที่สี่มาเหมือนว่าปัญหาความวุ่นวายในการทำงานของคุณมันมีมาตลอดแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้คุณผ่านได้แต่อย่าดีใจดีจนเกินไปสมมติว่าใครเสนองานมาโอ้ผมทำได้ฉันทำได้หนูทำได้ให้หยุดพักไว้ก่อนให้ทำงานของตัวเองให้เสร็จให้รอดพ้นก่อนนะคะและการดูแลลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะเป็นแบบเขาเรียกว่า เด็ดขาดหน่อยอย่าใจอ่อนจนเกินไปนะคะสำหรับผู้ที่แบบมีลูกน้องหรือว่านายจ้าง ปัญหาต่างๆที่มีมันยังคงดำรงอยู่แต่ก็คุณก็จะผ่านมันไปได้นะเรื่องงานเรื่องลาภยศ ลาภโชคลาภโชคลาภได้จากเนื้อคู่คุณอาจจะไม่ใช่แบบเป็นการเสี่ยงดวงอาจจะได้จากของขวัญของฝากหรือว่าคนที่ถูกใจเอามาฝากมาให้นี่คือโชคลาภจะได้จากทางนั้นนะคะ มาเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรหายนะไม่มี คือทุกสิ่งที่คุณทำตอนนี้ไม่มีหายนะไม่มีแบบศูนย์สิ้นศูนย์เปล่าสิ่งที่ทำไปสิ่งที่คุณมานะทำทุกอย่างไม่ว่าจะดีร้ายผลตอบแทนของคุณกลับมาคือดี ประสบความสำเร็จนะคะไม่ใช่การลงทุนที่ศูนย์เปล่าทุกสิ่งที่คุณลงทุนไปไม่ว่าจะเป็น เงินทองการลงทุนความรู้สึก ก็เรียกการลงทุนเหมือนกันเราให้ใจใครไปนี่การลงทุนเหมือนกันก็ได้รับกลับมานะคะคือสิ่งให้สิ่งไหนได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะไม่ใช่ศูนย์เปล่านะคะไม่ศูนย์เปล่าสิ่งที่คุณทำได้ทุกสิ่งนะคะถือว่าดวงคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าดีมากนะคะถือว่าจัดว่าดี ไปในแนวที่ดีสิ่งที่ ไม่ดีเราก็ รู้ก่อนเราก็ปรับให้มันดีขึ้นได้นะคะนี่โดยรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ